สวัสดีครับ ก็อยู่กับ RadLavaGaming ครับเอาอยู่ไหนนะเอาอยู่ไหนกันแล้วอะ
อืมอืม
อ๋อนี่นี่เอาอยู่นี่
อืมคนเป็นล้านล้านค็วามรัก
ก สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ
คริสต์มาสใช่คริสต์มาส
เราเราน่าจะลเราลงสายไปหน่อยเพราะนี่เป็นวันอีกวันหนึ่งอะวันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม ไม่เป็นไรสุขสันต์วันปีใหม่ก็ได้
เออ ก็อยู่กับ Mega Dropper ครับ ก็ ไม่รู้เราทำอันนี้คลิปแรกปะเออ คลิปแรก
คลิปแรกบ้าอะไร ถ้าสมมติว่าทำเป็นน้ำคริสต์มาสคือคลิปแรก แต่ว่าถ้า Mega Dropper คือคลิปที่สองแล้ว
อืม
เป็นตอนที่สองแล้ว
โอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ map พี วี พี เออ
มาเริ่มเลย
ก็คือ dropper น่าจะรู้จักกันก็คือ
โอ
เออ้ลืมไปมันนี่นี่มันกวนอ่ะไอ้เจ้าของแบบมันมันบอกว่าถ้าไม่อ่านกฎมันเราเป็น noob เออ เราเป็น noob
ขอบคุณที่ชม
เออ หน้าบิวเหมือน noob
ไม่
มาเลเวลหนึ่งนี่ไงเลเวลหนึ่ง
เขาจะกระโดด
โอ้ยยากมาก
โอ้ย ไม่ได้อะเวกเตอร์ตาย
ยากมาก
ความรักความฝัน
ทำไมยากขนาดเนี้ย
เอาเหอะ ลูกเชาออกไป หรือจะเป็นฟ้าฟูซี่
โคตรยากเลย
แบกเก็บเข่ามา
โคตรยากอ่ะ มันต้องทำยังไงอ่ะ
เฮ้ย เกือบผ่านแล้วอีกนิดเดียวเอง ไหนมาดูดี
ต้องแกะให้ออก ทำยังไงอ่ะ ยากเกิน ยากเกิน
ไหนเลเวลหนึ่ง
เนี่ย
ยากบะโอ้โห เขาว่าต้องใช้สูตรเราแล้วแหละ
ทำไม่ได้ก็ดูดีมันรู้
ค่อยๆไต่มุมลงไป <laughs> นั่นคือสูตรเขาเอง
เลเวลหนึ่งไต่มุมได้แต่แรกก็ มันรู้ใช่ไหม มันรู้ว่าเราฉลาดแต่มันฉลาด อ๋อ มันมีรูนึงมันมีรูนึง
เออเออลง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ เลเวลหนึ่งก็จะเอากันไม่รอดแล้ว
เขาจะค่อยไต่มุมลงไปแล้วกัน
เลเวลหนึ่งเนี่ย
เลเวลสอง
เอา
เขาโง่ เป็นไง นี่คือความฉลาดที่สุดในโลก เอ้ย
ทุบบล็อกสักกันหนึ่งได้ปะ
ไม่ได้มั้ง นี่นะครับก็คือแซนต้าน่ารัก
ขอ
เขาบอกว่าตรงนี้จะมีที่เบรกแต่มันไม่มีแล้ว
เออ
มันงั่งเกิน ความรักความฝันผู้คนไม่เป็นล้านล้าน
อ๋อ เฮ้ยมาช่วยกันเล่นเลเวลหนึ่งแล้ว
ก็เลเวลสองเขายังไม่ผ่านเลยอะ
เอาเลเวลหนึ่ง
เลเวลสองง่ายนะ ง่ายกว่าเลเวลหนึ่งอีกไม่รู้เหรอ เฮ้ย ตก ไอ้บ้าเอ้ย วิ่งแล้วนะจุดนี้ผมวิ่งแล้ว อืมวิ่งแล้วเลเวลสองง่ายมากเลย ไม่มีอะไรง่าย
มาช่วยหน่อยดี
กำลังเล่นเลเวลหนึ่งอยู่เนี่ยอืมไม่รู้เรื่อง
ทุบบล็อกขอทุบบล็อกสักอันนึงอันนึงพอเนาะ ต้องใช้จริงๆอะ
เรานูบใช่ขอบคุณที่ชม
channel นี้มันโกงหน่อยช่วงนี้ถ้าสมมติเสียงผมเปลี่ยนก็อากาศเปลี่ยนนะ เป็นหวัดมาจากการเที่ยวญี่ปุ่น
นูบ Holy
เออตกจากตรงนี้ได้ไงอะ
นูบ
แบบนี้มัน
ปัญญาสำลี
อะไรเนี่ย ยังไม่ได้ทำ
ความรักความฝัน
ไม่ได้ตกจาก dropper นะ
ไม่รอด วิ่งแล้วครับว้า
ได้ปะ
เอ้ยไม่ผ่าน ไม่เล่นแล้วเว้ย เซ็ง แล้วต้องขอทุบบล็อกหน่อยละกันสักสองสามอัน
โอ้ย
เราเป็นเด็กขี้เกียจ ไม่ต้องมาสั่งด่าเราหรอกเนาะ
โอ้ยเกือบแล้ว
มันอยู่รู้ไหนอะ
มันต้องมันมันต้อง มันอะไรอ่ะมันต้องมีจังหวะมั้งเออใช่
เฮ้ยเกือบได้แล้ว
ที่จริงในคอมยากกว่านี้อีกนะอันนี้คือ basic basic <laughs>
โอ้จะปาไปสี่นาทีแล้วเนี่ยสี่นาทีแล้วด้วยซ้ำ อีแล้ว
ห้านาทียังเล่นเลเวลหนึ่งไม่ได้ครับ เดี๋ยวข้าม
เอ้ยมันตอนแรกมันบั๊กอะใช่ป่ะเขาตกลงมาแล้วไม่ตายตรงนี้เขาก็โดดลงมาต่อดีกว่า เดี๋ยววันนี้ Survival Series อาจจะออกด้วยมั้ง ใช่ไหม
อืม ก็ต่อครับ
ไฟสวยดีเนาะ กระพริบกระพริบน่ารักน่ารัก ทำไงมันกระพริบกระพริบอย่างเงี้ย
เอ๊ะ โอ๊ยโอ้
ความเกลียด
เกลียดมันที่สุดทำไมต้องมีเลเวลหนึ่งด้วย
เลเวลหนึ่งมันก็ทำยากเกินแล้วลองคิดแต่เลเวลสองง่ายจริงนะเวกเตอร์ไปดูดิ
แค่
เราดูดิเลเวลสองโคตรง่ายเลย
มา เออ
ได้ปะล่ะแค่กระโดดลงทำไงก็ได้ให้ลงตรงกลาง
ง่าย ออนไว้ทำไง ใช่เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
งอ
นี่นี่เก่งเก่งเก่ง
รอด้วยรอด้วย
นี่มันเขาจะทำแบบ dropper มาทำเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เอาไว้ให้คนโกงเขาเล่นมั้ง ตือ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  เออเรายังไม่ได้ทำในคลิปนี้ต่อเลยนะ ที่ติดเกาะล้างอ่ะเออลืมเลย อาจจะ
นี่บิวบิวบิวเลเวลสองผ่านละเคลียร์เรียบร้อย
เลเวลสองเนี่ยนะ เลเวลสองมันง่ายเกินเนาะเออใช่โคตรง่ายเลยไม่ต้องกระโดดเลย
ตายเหอะบิวตายไปเหอะตายไป
เออไม่ตายเลยเตอร์
บิวได้เขาได้ทรายแล้ว
เขาขอนั่งรถไฟไปเขารักรถไฟนะ ไปกันเถอะเพื่อน วานวานเออมันก็เข้าใจคิดเหรอสร้างเป็นทางรถไฟขึ้นไปไม่ต้องปีนบันไดเหมือนทุกที ฉลาดดีเนาะ มันก็สมควรจะสร้างตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละ ตือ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  แค่นั่งรถไฟก็ปาไปเกือบหนึ่งนาทีแล้วเนี่ยวิกเตอร์จริงๆนะ
เอาทรายรวมกันไว้ตรงนี้
เขาไม่มีนะ
เนี่ยเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเราจะวางหีบ
โอ้
นี่วางไว้ไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวเอาทราย
ไหน
เห็นปะมีทรายอยู่อย่าอย่าเอาไปนะเราต้องสะสมทรายเรื่อยๆ
ได้
แต่ก่อนอื่นเลเวลหนึ่งอ่ะขอให้เสร็จก่อนเถอะ อะไร
ไม่มีมุมให้ไต่ด้วย ก็อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนหน่อยต้องขออภัยจริงๆคนบ้านคนที่บ้านอยู่กันเยอะ
กี่คนอ่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกัน เตอร์ทำอะไร
ขุด
ปัญญาสำลี
โอ้ยเป็นหวัด บิวเร็วไปหาบล็อกต่อ
อืม เราไม่ต้องหาหรอก
บิวไปหาบล็อกนะ
จะหาทำไม game mode เลย
เฮ้ยไปหาเฮ้ยนี่ไง
<laughs> รอแป๊บคันหลังอยู่
คิดออกแล้วทำไงไม่รู้ แล้วเราจะทำยังไงอ๋อนี่ไงบล็อก
อะไร
บล็อกพวกนี้มันจะช่วยเรา แล้วคือเราจะเกรียนเกียนไว้หน่อยเนาะ
เออเพราะว่า
ถ้าไม่อยากดูก็เรื่องของคนแต่เราจะเกรียน
ปิดไปเลยก็ได้ความสุขเรา พูดง่ายๆเป็นภาษาคำหยาบคือความสุข เอาไปคิดกันเอง เชื่อเวกเตอร์
อุ้ย
เวกเตอร์มันตกไปในร่องอ่ะเขาหยิบไม่ได้มันตกไปในร่องอ่ะ
แล้วใครเขาให้หยิบตัวฝั่งนั้น บิวขอบล็อกอีกดิ
ไม่มีแล้วอุ้ยไม่รู้เรื่อง
อ้า
ก็นี่ไงขนแกะเนี่ยเอาไว้พี่เอาไปใช้ เห็นไหมนี่เนี่ย เราขอพูดก่อน แบกเก็บลงมา เนี่ยขนแกะเนี่ยเอาไปใช้ก็ได้ เฮ้ยไม่รู้เรื่อง
มันบอกมันบอกชัดเจนเจนเลยชัดเจนเลยนะว่าห้ามขุดบล็อก
อ้าวเขาขุดไปแล้ว
เออช่างมันเถอะ ก็เราบอกว่าไม่เราโกง
เราเกรียน เราเกรียนเทพ เวกเตอร์เขาขุดแล้วมันไปเห็นอีกด้านหนึ่งอะ <laughs> เป็นไรวะ
วิวฉลาดอะ
ใช่ขอบคุณที่ชม มันไปเห็นวงจรของมันหมดเลยเวกเตอร์ดูดิ <laughs> เวกเตอร์ <laughs> ดูดิ เห็นวงจรมาหมดเลยอะเดี๋ยวไปดิ
บิว
เราจะไปกระโดดลงไปทำไม เขาจะขุดลงไปให้ถึงด้านล่างเลย เผื่อบล็อกนี้ต้องเอาไปใช้กับอันอื่นด้วย
เออก็จริงอะ อย่าตายอย่าตายโอ้ย
เขาใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวถึงจะใช้เวลานานแต่มันก็ปลอดภัยที่สุด <laughs> จริงวะล่ะ
เออแต่แบบนี้มันดูสร้างยากมากสำหรับบางคนก็คิดว่าง่ายแต่เรายากเพราะเราเป็นนูบ
ใช่ เราคือนูบ
ผมไม่ใช่สายพวก redstone หรือสาย พี วี พี ดูเป็นสายเลย
เออเขาเป็นสาย builder
โอ้ยเกือบได้แล้วอุ้ยเมื่อกี้ชนน้ำนะดูแลต้องทำยังไง
อื
ทำไมเราไม่ฉลาดตั้งแต่แรก
ม ความรักความฝัน
ไม่เหมือนเพลงบริโภค
ผู้คนเป็นล้านล้านความนะ ด่านหนึ่งดิแค่ด่านหนึ่งมันก็ยากกว่าด่านสองอีกอะ ถ้าเทียบนะด่านหนึ่งยากกว่าด่านสองจริงปะล่ะ
อืมควรเอาด่านสองไว้ นี่กินไปกี่นาทีอะ
อืมก็สิบนาทีแล้วอีกห้านาที ก็เราว่าเราน่าจะเล่นได้แค่สองด่านเนี่ยแหละ จริงว่ะ วิกเตอร์ลงน้ำแล้วนะทำไมจังตายอีกอะ
โดนไม่ถึง แต่น้ำไม่นึง
เออเขาจะถึงพื้นโดยสวัสดิภาพโดยไม่เสียเลือดสักเม็ด สักหัวใจ ดูใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียวดีใจดีใจดีใจโอ้
นี่สองด่านกินไปสิบนาทีเกมเมอร์บางคนนี่เขาสิบนาทีเขาไปจบจบหมดแล้วมั้งเนาะ
เออ
งั้นไปเขาให้ตายอีก
เราไม่ใช่มือโปรเราเป็นมือโปรเอ้ยไม่ใช่เราเป็นมือมือฉมังเรื่องอื่น เราไม่ใช่มือโปรแต่เราเป็นมือโป๊ โป๊ของอ่ะโป๊ของเคยได้ยินเปล่า
ไม่ใช่
เสร็จแล้วเนี่ยเวกเตอร์โหเขาลงมา
เดี๋ยวเขาเขาเล่นเลเวลสามอยู่
จริงเหรอ
เออเลเวลสามโหดอะมีแต่ไฟ
เขาว่าเอาแค่สองเลเวลพอไม่ดีกว่าเหรอ โอ้เมื่อมีไฟไฟ
ใน กำลังไต่ขอบอยู่
ไฟ
บิวเล่นเลเวลหนึ่งเสร็จแล้วฮะ
อ่าเรียบร้อย
เอาทราย เอาทรายเข้าไปในหีบที่มันอยู่ที่เขาตั้งไว้นะ
อืม อืมอืมอืม
ไม่นั้นเราเดี๋ยวเราตายของหาย ต้องได้แน่ ต้องได้
อือหืออือหือ้
ต้องได้ เย ได้ด้วย เย้แต่งั้นก็โกงไต่ขอบ
โอเค แค่สามเลเวลก็พอแล้ววันนี้เนาะ
เออ ก็
อืม
ไปต่อกัน part หน้านะครับ
เออ แต่วันนี้อาจจะลงสวัสดีเลยนะ ไหนอะขอ ขอเวกเตอร์อยู่ไหน
อาบิล ครับ
ไหนเวกเตอร์อยู่ไหนอะมาก่อนดิ
โอเค กำลังมาอยู่เนี่ย เห็นว่า ไม่เห็นหรอก
แบตเก็บลงมา ลงมา มาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ว้า
พระเอก
เร็วๆ ทักทายกล้องเร็วสำหรับวันนี้ขอสวัสดีไปจบไปไกลก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
อุ้ย สายสวัสดีครับ